Open up the window. I'm breathing in the last of September.
สายแล้วสายแล้ว
I can feel the wind blow, and the late summer sky is like a dying ember.
ถึงแล้ว
Everything is turning into gold.
อันนี้น่ากินมากเลย
ห่อหมกไม่มี
อืม
พี่วินนี่อยากได้อะไร
อยากกินทอดมันกับห่อหมกอ่ะอยากกินของที่ไม่มีอ่ะ อากะหล่ำปีผัดน้ำปลาก็แล้วกัน
ไม่ต้องถามว่าอะไรอร่อย
อยากกินแกงป่ากุ้งอ่ะ
เพราะว่าอร่อยหมดเลย
อ่ะ
โอเค
ค่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึง destination แรกแล้ว มาถึงก็กินก่อนเลย เราอยู่ที่ร้านอะไรคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านยางเดี่ยว
นะ
รู้ไหมทำไมถึงชื่อยางเดียว
ไม่ทราบพี่ช่วยเล่าให้ฟังหน่อย
หน้าร้านเลยค่ะ มีต้นยางอยู่หนึ่งต้นเลยใหญ่ๆ
อ่าฮะ
นั่นแหละ แต่วันนี้จะบอกว่าพี่ก็เคยมากิน จี้ก็เคยมากิน
เคยมาหลายครั้งแล
วินนี่เคยมา
เหรอ
้ว
ยัง
ไม่หนูไม่เคยไม่เคยพี่นิ่มทำไม
วันนี้วินนี่ยังไม่เคยมาก็เลยอยากจะให้มาลองชิมที่นี่ดู เพราะว่า
โอ้ย
ร้านนี้เป็นร้านดั้งเดิม
อ่าฮะ
เหรอ
ดั้งเดิมแบบนานมากๆ
พี่นิ่มมาตั้งแต่สมัยไหนเนี่ย
เอ่อตั้งแต่สมัยพศสองพันสี่ร้อยเอาไม่ถึง
อยากชิมอันนี้ก่อนเลย
<laughs> ได้เลยค่ะ ลองชิมก่อนเลยเนี่ย
ขอชิมก่อน
ดูกุ้งดูกุ้ง บางปะอินอยุธยาเนาะติดแม่น้ำดูน้ำสิคะ โอ้ย
อืม
แกงป่าค่ะ
แกงป่า
อันนี้อันนี้ อันนี้อยากชิม
หอมมาก ต้องให้วินนี่ชิมเพราะว่าคนนี้ expert
ไม่
เป็นไงคะ
แซ่บไหมคะ
เครื่องเทศแบบ เครื่องเทศแล้วโอเค
โห อันนี้เขาเรียกอะไรอ่ะกะเพร
ไปกะเพรา
กระช
า
แน่กระเทียม
าย กระเทย
อุ้ย
หนูไม่รู้นะคะ
อีกอันหนึ่งที่ขึ้นชื่อของเขาก็คือห้อยจ้อปูให้ดูเนื้อปูก่อน
อืมเนื้อปูก็จะประมาณนี้
แน่นๆนะอันนี้ก็จะเป็นปลาปลาอะไรนะลูก
กระพงสามรส
ปลากระเกยตื้น
ปลาสามรส
ปลา
อ๋อปลาสามรส
เป็นไรลูก
หนูขำ
อืม
หนูอยากชิมอันนี้
อ่ะลองชิมลองชิม
อ๋ออันนี้อร่อยจริงแกงป่ารสจริงยอม
เนี่ยเนี่ยดูวิธีของคนชิมนะรู้เลยว่าพวกนี้เป็นคนทำกับข้าว
อืม รสอันนี้ของจริง
อ
อืมใช่
ื ม
เหมาะ
น้ำลายจะไหลแล้วเนี่ย
โอเค
โอเค
อ่ะให้เรียก
เป็นไงอิ่มไหม อิ่มไหม
อิ่มค่ะอิ่มอิ่มอิ่ม
อะไรอร่อยสุดจี๊ด
จิ๊ดชอบยำยำหัวปลี
อ่าวินนี่ล่ะ
หนูต้องแกงป่ากุ้ง
โอเค พี่ยังชอบเหมือนเดิม ต้มยำจุ้ง <laughs> งั้นเดี๋ยวเราก็ไปต่อ
โอเค
destination ที่สองนะคะ
เดี๋ยวนี้
ค่ะ
อันนี้นะครับเป็นนาฬิกาแดดนะครับนาวาเทศ ลอตัสนะครับอัลเฟรดลอตัสที่เป็นนักอุทกศาสตร์ของนาวีสยามไทย เป็นคนออกแบบนาฬิกาแดดแห่งนี้ วิธีการดูนาฬิกาแดด เรายกขึ้นมาจะมีแสงผ่านทะลุลำกล้องมาครับ เข็มนาฬิกาจะตรงกันพอดีเพื่อจะเป็นนาฬิกาแดดนะครับ
อ่าโอเค
นี่คือต้นแบบแห่งแรกเป็นนาฬิกาบอกเวลา ด้านที่สองทันสมัยนิดนึงนาฬิกามิลาโนหนึ่งแปดเจ็ดเจ็ดนะครับเป็นเลขโรมันทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
You got to let it go. Got to let it go. You. You got to let it go.
อ่า
โอ้ยพี่นิ่ม
เป็นไงคะมื้อเย็นของเราวันนี
พี่นิ่มรู้ใจ ทำไมพี่นิ่มรู้ใจ้น้องอย่างเงี้ย
ใช่ยำส้มโอดูน่ากินมาก
กุ้งเผา
น้ำลายจะไหล อันนี้เป็นแกงเผ็ดนะคะเป็นแกงเผ็ดแบบไทยๆอันนี้ของโปรดจี๊ด
เผ็ดเป็ด
ปลา
อันนี้ก็ปลาค่ะอันนี้ก็เพื่อสุขภาพน้ำส้มเอ้ยน้ำส้ม แกงส้มโป๊ะที่สุดน่ากินมากอ่ะแล้วก็
แกงส้มปลาสลิด อันนี้น้ำพริกอะไรนะคะลงเรือ
ลงเรือ น่ากินมากอ่ะพูดถึงมันโรแมนติกมากเลยนะ
โอเค
เราทานข้าวท่ามกลางสายฝนแต่
ได้
ท่ามกลางสายฝนอ่ะ
เราไม่ได้ตากฝนนะ
เป็นเพราะว่าหนูปักตะไคร้เห็นไหม
ลิงปกติเขาปากอย่างนี้นี่กับ
แล้วก็กั้นหายใจด้วยปักปุ้ง
อย่างน้อยๆอ่ะจากกล้องอะเชื่อแน่นอน
ไม่น่าวันเมื่อกี้พายุเข้าหนักมาก
พายุเข้า แต่เนี้ยอาหารน่ากินมากเลยแล้วก็บรรยากาศตรงนี้แบบเหมือนตรงนี้เป็นของเราอะ
ใช่
ไม่มีใครเลย
ดีจังเลยอ่ะเป็นการเที่ยวที่ปลอดภัยที่สุด
ไม่มีใครเลย หรือเขาไม่อยากนั่งใกล้เรา
น่าจะเป็นอันหลังเขาไม่อยาก
ดีแล้วค่ะ
ดูดิ
นั่งใกล้เราหนูทานเลยได้ไหมหนูหิวอ่ะ
งั้น โอเคโอเคได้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 ถ้างั้นเริ่มทานกันเลยดีกว่า
ไปละไปละไปละโอเค
พี่วินนี่กินปลายังคะ
ยอมค่ะ
ถ้ากินปลาเสร็จแล้วเขาบอกให้ลงไปว่ายน้ำได้นะตอนนี้น้ำขึ้น
อืม อืมให้รีบตักค่ะ เพราะว่าต้องให้รีบตัก
อืม
Open up the window. I'm breathing in the last of September. I can feel the wind blow, and the late summer sky is like a dying ember. Everything is turning into gold. When the autumn leaves are playing chase, it puts a smile up on my face. They leave their branches one by one and whirl around there just for fun. Some are faster, some are slow, and some are high and some are low. Dancing through the last days of September.
เป็นไงสาวๆ เมื่อคืนนอนหลับสบายเปล่า
สบายมากเลยค่ะ
เรานี่แบบว่าไปไหนเนี่ยเวลาฝนชุกๆเนี่ยไม่มีเลยนะ
เนี่ยวันนี้อีกแล้วดูดิ
แดดแรงมาก
พี่ว่านะ เรามาพร้อมกับบุญนั่นแหละ เพราะจริงๆแล้วตอนนี้เป็นหน้าฝน แต่เมื่อคืนนี้ตอนกินข้าวอะพายุเข้า
เพราะว่าหนูปักตะไคร้เห็น
ปุ้ง
เข้า กลางแบบสายฝนแบบอย่างรุนแรงแต่ว่าเรายังนั่งกินได้ปกติไม่รู้เรื่องห้องอาหารเขาก็ดีนะที่นี่พี่ชอบอะไร
ใช่ อาหารไทยที่นี่เลิศ
จิ๊ดชอบแกงส้ม
อ่
ชอบหลายอย่างแหละ
แกงส้มแกงส้มปลาสลิดรสชาติเป็นไงคะแบบถึง
า
แซ่บ
ไหมแซ่บเนาะวินนี่อ่ะวินนี่ชอบอะไร
กุ้งแม่น้ำกุ้งเผาแต่ว่ามียำส้มโอ
กุ้ง
ใช่ใช่
ด้วย
เผายำส้มโ
ใช่
ซึ่งแบบเป็นอะไรที่เข้ากันได้
อ
มันเข้ากันเฉยเลยเนาะ
ดีมาก อร่อยพี่นิ่ม
คือแบบ กุ้งแต่ว่าตัวเดียวอ่ะพวกเรากินกันสามคนแล้วแบบเออสองคนจี๊ดลืมไป
หนูไม่เกี่ยว
ลูกสาวคนเล็กไม่กิน
คนนี้ คนนี้คนนี้แบบ
หนูไม่เกี่ยว
สองคนก็แทะกันไป <laughs> แทะกันแบบว่าหางแบบดึงออกมาสุดฤทธิ์แต่มันอร่อยมากเลยเนาะเออ
ใช่อร่อยค่ะแล้วเมนูโปรดพี่นิ่มอะไร
คนอายุมากค่ะก็ต้องแบบ herb หน่อยสปาเกตตี้ผัดขี้เมาแต่จะบอกเลยว่าสปาเกตตี้ผัดขี้เมาที่นี่แบบสุดจริงๆอ่ะตอนแรกพี่ก็แบบว่าคิดว่ามันคงเผ็ดๆเฉยๆเนาะแต่ปรากฏว่าเชฟเขาใส่แบบพวก
อืม ฟาด
herb ต่างๆพวกสมุนไพรเยอะมากต้องบอกเลยว่าถ้าใครมาที่เนี่ยแล้วสั่งอันเนี้ยนะสำสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดอ่ะพี่ว่าสั่งแต่ใครที่แบบกินเผ็ดไม่ได้หรือว่าได้นิดหน่อยอะให้แบบระมัดระวังในการกินแต่เมื่อเช้านี้ก็ดีนะขนาดเมื่อคืนเราก็นอนแบบเต็มที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วตื่นมาทำอะไรคะเอ็กซ์ไซส์กันเล็กน้อย
ว่ายน้ำกันเล็กน้อยสนุก
ซึ่งอยู่กรุงเทพได้ทำไหม
ไม่ได้ทำเลยค่ะ
เออกรุงเทพก็ได้แค่แบบว่าซิทองซิทอัพกันไปขี่จักรยงจักรยานกันไป
ทั้ง ทั้งทั้งที่ทุกคนก็จะมีสโมสรแต่ก็ไม่เคยใช้
ถูกตื่นมาแล้วก็กินอาหารเช้าแบบดูเมนูอาหารเช้าเยอะมากพออาหารเช้าเสร็จเราก็ขึ้นไปแบบอาบน้องอาบน้ำโน่นนี่นั่นแล้วก็มากินชากันก่อนกลับกรุงเทพกันเนาะแล้วก็อารมณ์ดีอารมณ์ดีเพราะอะไร
ชีว
ดื่มทีวินไงคะ
ิ น
ทีวินค่ะทีวินไม่ทีวินไม่ได้ทำให้หน้าใสนะคะเปล่าค่ะเหงื่อ
ไม่ค่ะไม่ไม่ค่ะไม่ค่ะ
<laughs> เออฮะทีวินเนี่ยคือจะบอกว่ามันหอมอ่ะ
ผ่อนคลายมันหนูเปิดให้พี่นิ่ม
อ่ะเอาเอาถึงเลย
อืม
อันนี้ก็หอมมากแล้วนะหอมแบบประทับใจมากนะคะแล้วก็มีขนมขนมจากที่
ที่นี่ใช่
ศาลาบางปะอินเนาะแล้ว
ใช่
แล้ว
ก็ห้องพักที่เนี่ยคือมีหลาย type มากพี่ว่ามันมันเหมาะกับคนทุกทุกประเภทแหละคือจะเป็นแบบครอบครัวก็ได้นะคะมันก็จะมีแบบห้องที่แบบติดริมสระว่ายน้ำกระโดดลงได้เลยหรือถ้าแบบว่าอยากจะ private หน่อยก็จะมีพูลวิลล่าต่างๆนะคะก็เข้าไปเรามีอยู่ให้แล้วเดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าชอบแบบไหนก็จองเข้ามาได้เลยนะคะก่อนที่เราจะไปก็อยากจะขอฝากให้ช่วยกดไลค์กดแชร์ช่องของเราให้ด้วยนะคะตามด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะคะ
กดไล ค์ กดแชร์
กดไลค์นะคะแล้วก็กดแชร์ได้เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมีทริปสนุกๆแบบนี้อีกเคลียร์คิวกันไว้เลยค่ะสองสาว
ได้เลยค่ะเคลียร์แล้วค่ะ
เคลียร์เคลียร์เรียบร้อยแล้วค่ะ
เคลียร์
เคลียร์เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว
อ๋อเคลียร์เคลียร์เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยวไปที่ไหนเดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะสำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวเราพักผ่อนกันอีกแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเรากลับกรุงเทพฝากติดตามช่องของเราด้วยนะคะช่องของเราชื่อ
โอเค ที่ทางใจ
Journey <laughs> บ๊ายบายค่ะ
โอเค